คนมากินเนื้อดิบ เนื้อที่ยูเครนเนาะว่ารสชาติเนื้อจะเหมือนเมืองไทยไหมดูสี นี่นี่นี่นะคะ
อร่อยไหม
อะไรทำไมทำหน้าแบบนี้
น้องชายกูเป็นแปร
อ๋อ เอ้าถ้าน้องชายมึงเป็นแผลมึงก็พาน้องชายมึงไปหาหมอที่มาบอกกูทำไมเนี่ยกูไม่ใช่หมอ
ไม่ ไม่เมาเข้าใจ
อะไรกูไม่เข้าใจอะไร ก็น้องชายมึงเป็นแผลใช่ไหมน้องชายมึงเป็นแผลอ่ะมึงก็ต้องพาน้องชายมึงไปหาหมอ โอเคงั้นพาน้องชายมึงมานี่น้องชายมึงอยู่ไหน น้องชายอยู่ไหนอะไรฮะน้องชายมึงอยู่ใต้โต๊ะเหรอ มึงเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยอีเจนกูมึงอย่ามาพูดเล่น เอออะไรเนี่ย
เมียจ๋า กล้วยคุยเป็นแปร
อ๋อเรื่องแค่นี้เองเนาะ กล้วยมึงเป็นแผลมึง กล้วยที่ไหนเป็นแผลมึงบ้าเปล่ามึงบ้าเปล่าอีเจนกล้วยกล้วยกล้วยกินใช่ไหม banana ไร banana เป็นแผลไม่ได้นี่กูคุยกับคนบ้าใช่ไหมนี่กูคุยกับคนบ้าอยู่ใช่ไหม สวัสดีค่ะพบกันกับช่อง อีเลิฟแอบแซบอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมากินเนื้อดิบ เนื้อที่ยูเครนเนาะว่ารสชาติเนื้อจะเหมือนเมืองไทยไหมดูสี ดูนี่โอ้โห
วี
แบบน้ำลายแตกอะน้ำลายแตกอะเนาะแล้วก็วันนี้เรามากินกับนี่นะคะสาหร่ายบ้านอีเจนนะนี่นะคะสาหร่ายบ้านอีเจนพร้อมลูกโดดค่ะ
ชีวิต
<laughs> แบบว่าเดี๋ยวเรามากินกันเลย
เผ็ด เผ็ดไหม
เฮ้ยเผ็ดก็กินได้
เผ็ด
โอเคเดี๋ยวเรามาลงมือนะคะ นี่นะคะดูนะคะทุกคนนะคะ โอ้ย นี่นี่นี่นะคะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม
I will make like this for you. นี่ แซ่บเวอร์แซ่บวังอ้าว แซ่บอ่ะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืมมากมาก
อร่อย เนี่ยลูกเต๋า ก็ทำแบบลูกเต๋านะคะ
อืม
เนื้อที่นี่แบบ หอมอ่ะ เนื้อดิบเนื้อดิบนะเนื้อดิบ
อุ้ยมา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 อ่าอู้อ่าอ่าโอ้ย
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ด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 
เผ็ดแต่อร่อย
อ่ะ อืม
อ๋อ
อ่า อืมอร่อย
อากาศหนาวหนาว
So sexy food, delicious อร่อย
อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะขอบอก กินของเผ็ดๆแบบนี้แซ่บแซ่บอี นี่นะคะ เดี๋ยวมาเจอลูกโดดเลย
จริงเหรอ Hi. How can I eat this? How can I eat this?
ลูกโดด
นี่อร่อยอร่อย อร่อย
อร่อย อันนี้ลูกเต๋าลูกเต๋า นี่ทุกคน แบบนี้
อุ้ย
นี่ทุกคนดู คนดู
คอนโด Oh my goodness. I will not kiss you anymore. My die, my child. Cannot. ฟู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 สกปรก
ลูกโดดเลย ไม่เป็นไร Can you give me white? โอ้ยเยอะ เยอะไปเอาออกหน่อยเยอะไป Too much. Please take off. โอ้ย มันมองไม่ What? Oh my god. My god เนี่ย กูจะกินไงเนี่ย
นี่ I love you.
เป็นไรทำไมทำหน้าแบบนี้
น้องชายกูเป็นแปร
อ๋อ เอ้าถ้าน้องชายมึงเป็นแผลมึงก็พาน้องชายมึงไปหาหมอที่มาบอกกูทำไมเนี่ยกูไม่ใช่หมอ
ไม่เมาเข้าใจ
อะไรกูไม่เข้าใจอะไรก็น้องชายมึงเป็นแผลใช่ไหมน้องชายมึงเป็นแผลอ่ะมึงก็ต้องพาน้องชายมึงไปหาหมอโอเคงั้นพาน้องชายมึงมานี่น้องชายมึงอยู่ไหนน้องชายอยู่ไหนอะไรฮะน้องชายมึงอยู่ใต้โต๊ะเหรอ มึงเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยอีเจนกูมึงอย่ามาพูดเล่นอะไรเนี่ย
เมียจ๋า กล้วยคุยเป็นแปลก
อ๋อ เรื่องแค่นี้เองเนาะกล้วยมึงเป็นแผลมึง กล้วยที่ไหนเป็นแผลมึงบ้าเปล่า มึงบ้าเปล่าอีเจน กล้วยกล้วยกล้วยกินใช่ไหม banana right banana เป็นแผลไม่ได้ นี่กูคุยกับคนบ้าใช่ไหมนี่กูคุยกับคนบ้าอยู่ใช่ไหม ไม่มีสัก
งอ
อะไร แล้วจะมาด่ากูทำไมเนี่ย นี่โมโหอะไรกูอะ โอเคโอเคโอเค
แซ่บอีหลี
จริงๆ เจนชอบอาหารไทยไหม Do you like Thai food?
ใช่อร่อยมากๆ
โอ้ยนะคะ วันนี้ก็แบบว่าเป็น
I like not food.
นก food จอกกินกู
Love food.
ฮะ
Love food.
อะไร love food
Like I like.
เออ
อร่อยมาก
อยากกินกู อยากกินเมียจ๋าเหรอ
ๆใช่ใช่
ไปเตียงไปเตียง <laughs> ไปเตียง <laughs> โอเคนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะไปกันก่อนนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Can you say กดไลค์
Good like.
กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe
Good like กดติดตามกด subscribe.
ค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย โอเค.